สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะสองเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์เลขสองตัวโผล่ชัดๆ พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าคนบันเทิง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ซึ่งในวันนี้เราก็มีแนวทางจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมฤาษีเณร ที่บริเวณท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูง สิบหก เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าแม่ตะเคียน พระพิฆเนศพระสังฆจาย นอกจากนี้ก็ยังมีหลายคนนำฟักทองมาแก้บนปู่ฤาษีพรหมเมธและนำน้ำแดงมาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่ได้ขอพรแล้วสมหวังจึงได้นำสิ่งของมาแก้บน อีกทั้งยังให้อาจารย์ฤาษีเณรเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีและร่วมพิธีถวายข้าวสาร ซึ่งสิ่งที่หลายคนไม่พลาดก็คือ อ่างน้ำมนต์ที่มีตัวเลขหยดน้ำตาเทียนสีแดงที่ประกอบพิธีในการดูฤกษ์ตัวเลขมงคลตามพิธีแบบโบราณ โดยตัวเลขที่ลอยจับกลุ่มกันมองเห็นเป็นเลข สี่เจ็ดห้าหกสามสอง อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะ